กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับผม BattleFUN คนเดิมนะ คลิปนี้ผมจะมาทำการเคลียร์โหมดแคมเปญต่อใน EP ที่ 10ทุกคนประมือคลิปก่อนเนี่ยผมได้ทำการเล่นด่าน Pirate ไปแล้วนะ ตอนนี้ขอดูก่อนนะว่าเหลือกี่ด่าน เฮ้ย เฮ้ย ด่านสุดท้ายนี่หว่า ไปถ้างั้นเดี๋ยวขอไปเคลียร์ด่านสุดท้ายก่อนแล้วกันนะ โอเค ด่านสุดท้ายเราได้ตังค์มา 4,200 นะ แล้วก็ใช้โจรสลัดได้เหมือนเดิม ขอสอดแนมหน่อยซิว่าทีมตรงข้ามมันมีอะไรบ้างนะ Rapier ขวานแล้วก็ musketeer นะ ขอเช็ควันหนึ่งนะว่าไม่ได้มีดาวินชีซ่อนอยู่ที่ไหนใช่ไหมโอเคไม่มีนะ โอเค ถ้างั้นกองหน้าเราจะเอาเป็น Pirate Queen นะ แล้วก็ Cannonball ก็เจ๋งนะ เอาไว้สักตัวหนึ่งนะ แล้วก็ตอนนี้เหลือ 700นะก็เป็นตัวนี้แล้วกัน มันทนกระสุนนะโอเคเอาสักประมาณนี้แล้วกัน มาเริ่ม ขอคุมนี่แล้วกันนี่โหยสบาย ยิงตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวขอยิงกองหลังก็แล้วกันนะ ตัวหลังน่ารำคาญนะ ผมว่าเจ้า Pirate Queen ไหวอยู่แล้วแหละ เราเหลือแค่ค่อยๆเคลียร์กองหลังไปนะ นั่นแหละเล็ง Pirate Queen ไว้ นั่นแหละ เออ เฮ้ย Pirate Queen ตายตัวเต็มหน้าเลยผมเมื่อกี้มันหันมายิงแล้วกันนะ เสียดาย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะเป็นกัปตันนำหน้านะ ให้กัปตัน
ช่วยด้วย
รับตีนไปนะ แล้วก็เราจะเล่นเป็น Pirate Queen แล้วกันนะ แล้วก็มี Flintlock อยู่ข้างหลัง2ตัวนะ มาเริ่มได้ มา มาเลยนี่ เราต้องรีบไปกองหลังก่อนนะ เออ นี่กระเด็นไป หุ้ย นี่ขอกองหลัง นี่เอากองหลังก่อน เออ นั่นแหละ สวย สวย และ เออ นั่นแหละล่วงไป เออ นี่ขอ spacebar กระโดดหมุนตัว นี่ นี่นะสวน นี่นะ เข้าหน้ากูเหมือนเดิม ไม่ work นะ ไม่ work เอาใหม่ เอาใหม่ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวนี้ไปรับกระสุนก่อนแล้วกันนะ เป็นกองหน้านะ เอาซักประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็3,600เราจะเอาเป็น Pirate Queen ไว้ข้างหลังนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นเจ้า Harpooner แล้วกันนะ ลากมากระทืบนะ มาเริ่มได้ ไอตัวหลังไหนดูซิ มันดึงถึงไหมน่ะ เชี่ยดึงถึงเหรอ เชี่ยดึงถึงด้วย มานี่ มานี่ เข้ามา
Muchas gracias, afición.
เข้ามา
Este es para vosotros.
มานี่แน่โอ้โห เต็มแข้ง ไปเอ้ยไป โอ้โห ตายแล้วว่ะ ตัวนู้นมานี่ ดึงมา เต็มแข้ง โอ้ย กูตายก่อน ไปเหลือนู่นเหลือนู่น จะไปไหนมันนี่ โอ้โห เรียบร้อย เต็มแข้ง เหลือนู่นเหลือนู่นมานี่ กระทืบ กระทืบไป เฮ้ย เพื่อนอย่าแย่ง อย่าแย่ง โอ้โห เพื่อนแย่งไปกระทืบอ่ะ พาเล่ finish pirate campaign Achievement คือยา โอเคเราชนะด่านโจรสลัดไปเรียบร้อยทุกคนเอาล่ะต่อไปเราจะไปเปิดประเดิม Spooky กันเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในด่านโอ้ยเราเล่นได้7เผ่าเลยว่ะ ขอนับเป็น6แล้วกันนะไม่รวมไวกิ้ง โอเคเริ่มมาเราเจอกระดูกเต็มเลยนะเผาแม่งเลยแล้วกันคือแค่เผาก็ตายหมดแล้วอะ ด่านต่อไปเราโดนล้อมเลยว่ะทุกคนโหแม่งเอาธนูพร้อมเลยว่ะ แต่เราได้ตังค์มา 4,000 นะถ้ามันเอาล้อมแบบนี้ก็ เราต้องการโล่นะ
มันต้องการโล่
2 hours later.
มันว่าเอาซูสยิงฟรีแล้วกันนะมาเริ่มได้ โอ้โหเฮ้ยมันมีสถานะหวาดกลัวว่ะ โอติสถานะหวาดกลัว อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะซูสมึงเก็บหมดเลยเหรอ โอเคด่านต่อมา เราเจอไอหัวเทียนแล้วก็ทหารโครงกระดูกปีกซ้ายปีกขวาเลยนะแล้วก็กองหน้าด้วย3ตัวได้เวลาของ Cannonball แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเป็นดราก้อนไปเผามานะ2ตัวแล้วกันนะเป็นขบวนแห่ไปเลยนะมาเริ่มได้ คือ ตัวแม่งเผาก็ตายหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเห็นอะไรร่วงหรือเปล่า แวมไพร์มันเข้ามาหาตัวอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องส่งเจ๊ใหญ่ไปนะแล้วก็ขอลงไปยิงฟรีกองหลังมาเริ่มได้ ไปเจ๊ไปช่วยแล้วยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่โอ้โหมันลุมดูดยับเลยว่ะ โอ้มันลุมดูดยับเลยเฮ้ยเจ๊ตายเหรอเฮ้ย โอ้ยโดนลุมดูดเจ๊แกไม่ไหวว่ะ สงสัยต้องมังกร3ตัวแล้วบางงานนี้กลยุทธ์เผานี่ใช้ได้ผลตลอดนะมาเริ่มได้ เผามาเลย โอ้โหโอ้ยเกียร์โม
Nope.
เฮ้ยมังกรผมตายหมดเลยเฮ้ยเวอร์ เฮ้ยโอ้โดนลุมดูด ไปเลยไปเลย Queen กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดเลย Pirate Queen กระโดด คือเจ๊แกไม่ยอมกระโดด เออนั่นแหละนั่นแหละสวย เออ สวยจัดสวยจัด
พี่จ๋า
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งมันดูดเพื่อนอยู่มันดูดเพื่อนอยู่ โอ้โหโอ้โหเอาเลยเอาเลยกัดแล้วเว้ย เออโหหัวสะบัดไปน้องต่อไปมึงล้อมงี้เลยเหรอ เผาดีไหมเนี่ยเผาไม่น่าไหวนะเอาเป็นส่งลิงไปให้ฝั่งละตัวแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะได้เป็น cannonball อยู่ตรงกลางนะมาเริ่ม นี่โอ้โหกระจุย เอาเฮ้ย ฟักทองกระเด็นมาโดนเออแหละเออแหละระเบิดไป กองหลังไหวไหมเนี่ย ลิงไหวไหมลิงสวย สวยลิงตีมันเออนั่นแหละตีมันสวยเฮ้ยลิงโผล่มาจากไหนวะ เออแต่ลุมตีมันลุมตีมันเหลือตัวท้ายเหลือตัวท้ายเออโหยกระเด็นเอาว่ะเปลี่ยนด่านแล้วว่ะตอนนี้ ก็เจอ นักธนู โหแล้วแวมไพร์เต็มเลยว่ะเราได้ตังค์มา5,000นะรอบนี้ เหมือนรอบนี้เราต้องเล่นระยะว่ะ โหแล้วมันเอากำแพงหนามมากันแล้วด้วยเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวผมเล่นฝั่งนี้ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวให้ตัวหนาๆไปยืนข้างหน้านะโอเคมาลองดูนะ โอ้โห ฟักทอง เวอร์จัดฟักทองเออเยี่ยมเยี่ยมสวยสวยสวย เออแหละฟักทองยิงมันเออนั่นแหละสวยสวยฟักทอง โลเราเหลือตัวหนึ่งนะ เออนั่นแหละนั่นแหละสวยเลยสวยเลยสวยเลย โอ้ยเฮ้ยโดนกองหลังกู สวย โห แม้แต่กองทัพกระดูกก็ยังต้านทานนักธนูของเราไม่ได้นะยังอยู่กันเยอะจัดเลยต่อไปก็เจอเฮ้ยมาแล้ว Swordcaster เดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนเจอตัว secret ว่ะ Necromancer เชี่ยตัวมันโคตรเท่เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวเก็บไว้รีวิวนะเดี๋ยวเก็บไว้รีวิวแล้วก็อันนี้เจอแวมไพร์ฮะ5ตัวฝั่งหนึ่ง ซ้ายขวานะฝั่งละ5ตัวนะแล้วก็ตรงกลางเป็นกองทัพกระดูกนะ แล้วมีเจ้า Swordcaster นะ จัดให้เลยไป Cannonball เอาเป็น King ฝั่งละตัวน่าจะไหวนะ โอเคมาเริ่มได้ ขอคุมงานนี้ ต้องรีบเอา Swordcaster กันนะ นี่เลงไป Swordcaster โอ้โหกระจุย อย่าเข้ามาเออกระจุยโอ้โห King ไหวไหมน่ะ มาช่วยแล้วเออโอ้โหตัวกระจุย <laughs> เฮ้ยเวอร์จัดเลย King โหดเกินอันนี้เราโดนล้อมเหมือนเดิมทำไมกูเริ่มชินแล้วว่าการโดนล้อม เราได้มา 7,000 นะแล้วก็ Swordcaster 4 ตัวเลยวะ ผมมันล้อมน่าเกลียดมากเลยนะเอาตัวโล่ไปกันแล้วกันนะ แล้วก็ตรงกลางเอาเป็นซุส ซุสดีกว่า โอเคซุสตัวมันเจ๋งดีนะผมชอบดีแล้วคนนี้กันซุสอีกทีหนึ่ง โหนี่แหละโอ้โหแต่กูกันได้แค่เดียวซุสงบกูหมดแล้วอ่ะเพื่อนมาเริ่มได้ เออแหละซุสซอยมันซอยมันซุส เออแหละนั่นแหละซอยมันซอยมัน สวยโอ้โหกระจุยหมดซุสซอยซอยมันซุสโอ้โหซุส
ช่วยด้วย
ดาบปักเต็มหลังแล้วตอนนี้ เฮ้ยซุสอึดจัดเลย เชี่ยโคตรเจ๋ง ไอสองตัวนี้ <laughs> แม่งทำงานหนักมากนะอันนี้ก็ด่านต่อไปนะเราเจอ Swordcaster อีกแล้วอ่ะแล้วก็แดคูล่านะเดี๋ยวเพิ่งสังเกตเห็น แม่งมี Ripper ตรงนี้ด้วย ไม่เป็นไรเรามีของขวัญให้ Ripper นะ เออ ไป โอเค Ripper ตายแล้ว Ripper ตายแล้วโอเคมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวสวยซูสนี่โคตรแบกเลยนะดูดาบที่ปักนี่ <laughs> นักรบย่อมมีบาดแผลนะอ้าวต่อไปเรามาโผล่ที่ tribal ว่ะ แล้วเราก็ได้เผ่าใหม่มาเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือแวมไพร์จวบคอมาเลยดีไหมเนี่ย เอาแวมไพร์ไล่จวบคอมันดู อ่ะลองดู แม่งลุมดูน่าเกลียดมาก โหเฮ้ยแห้งเลยวะโหไล่จวบคอไล่จวบคอ โอ้ ตัวแม่งโคตรน่ากลัว โอ้โหแม่งไซส์คอเลย โอ้โหโอ้โหจวบจวบน่ากลัวเนี่ยพวกมึงเนี่ยโอ้โหต่อไปก็เต็มถ้ำเลยนะ ในเมื่อแบบนี้เราก็ต้องเอาเจ้านี่ยัดโพรงมาแล้วนะมาเริ่ม ไปยัดโพรงโอ้โหเน้นๆขอถอยมาหน่อยนะรู้สึกเหมือนมันจะทุบพังหมดเลยวะไอ้ตัวเนี้ย พังจริงป่ะนะ เฮ้ย ไม่ต้องถึงมือเราอะเขาคนนี้ได้ช่วยทีมของเราไว้แล้วเรียบร้อยอันนี้ก็ถึงเวลาที่เราล้อมเขาแล้วนะไปเอาโครงกระดูกไปนะ jump scare พวกมันนะแล้วก็ ยิงฟรี รอบนี้แบ่งสัดส่วนดีๆนะโอเคเอาแบบนี้แล้วกันนะมาลอง ยิงฟรีรอบทิศทางนะเฮ้ยสวยสวยรอบนี้สวยรอบนี้สวย ไปยิงมันเออนั่นแหละสวย เออนั่นแหละรอมาทางนี้เยี่ยมเลยลุมยิงมันลุมยิงเออเออ เรียบร้อยต่อไปเรามาชาวนาแล้วนะก็โหมี scarecrow 2ตัวข้างหลังไอเนี้ยน่ากลัวนะโอเคเอาเป็นทหารปกติไปแล้วกันนะแล้วก็ เอาเจ้า swordcaster ไป2ตัวนะยิงเปลี่ยนเป็นนักธนูให้หมดเลยก็ได้นะ เออมาลอง ขอคุมตัวหนึ่งนะ ลองยิงเจ้า scarecrow ข้างหลังกันนะ ไปยิง
Nope.
ไม่โดนนะ ไปยิง เออโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ย เออล่วงไป สวยเออสวย โหยเต็มเต็มเลยว่ะปักเข้ากลางหัวใจอันนี้ก็มี scarecrow อีกแล้วว่ะไปงั้นล้อมยิงเลยแล้วกันนะ เราขอล้อมยิงเลย <laughs> ผมเริ่มติดใจว่าตัวนักธนูกระดูกกันแล้วมาลองดูล้อมยิงเลย ก็อย่างมากมันก็เอาเราไปประมาณ 4-5 ตัวนะ โหโหโหลุมยิงลุมยิง ซอยยับซอยยับต้องยิงเจ้า scarecrow ก่อนนะ ไม่น่าต้องถึงมือผมมาแหละ โหธนูแม่งมาล้อมทิศทางเลย <laughs> มาทุกทิศเลยต่อไปตาเราโดนล้อมแล้วว่ะรอบนี้เรามาเจออัศวินแล้วนะได้เลย จัดให้ swordcaster ไปแล้วก็เดี๋ยวเราเอานักธนู3ตัวนี้นะเฮ้ยมีแถมตัวหนึ่งมาเริ่มได้ เออโอ้โหเฮ้ยโดดหนีหมดเลยว่ะ เชี่ยเขากลัวจริงว่ะวิ่ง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 ไปแล้ว ไหนดูซิตรงนี้เป็นไง กันลูกธนูได้ปะ กัน โอ้โหตัวแตก สวยแล้วแหละยิงอัดมัน ผมต้องไปช่วย swordcaster ผมหน่อยแล้วว่ะ เออนั่นแหละกัน โอ้ย โอ้โหตายก่อนนะเสียดายโอเคนี่มันขยับไม่ได้แล้วอะ คือมันมาแล้ว <laughs> ต่อแถวกันมาเลยนะยังไงเฮ้ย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 มีกลัวว่ะมีกลัว เฮ้ยแบบนี้ก็สวยดิยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่นั่นแหละทำให้มันกลัวทำให้มันกลัว ดีดีทำให้มันกลัวอย่างนั้นแหละ นั่นแหละตกไปเชื่อแม่งยุทธศาสตร์จัด เหลือตัวเนี้ยเหลือตัวเนี้ย งั้นไม่เป็นไรให้มันชนะไปแล้วกันนะเมื่อกี้เกือบแล้วนะ กระดูกของเราฉลาดมากเมื่อกี้นะในการละต้องเล่นเจ้าแวมไพร์แล้วนะมาลอง แต่โจ๊บโจ๊บมันแวมไพร์โจ๊บโจ๊บมัน สวัสดีแคตเตอร์เล่นไงวะ คือแค่เข้าไปแล้วยิงแค่นี้เหรอ คือขอแค่เข้าไปในระยะมันก็ยิงให้เลยเหรอ ขอยิงฟรีหน่อยขอยิงฟรีหน่อย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละซอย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 โอ้ชนะสักทีน้องเอ้ยตอนนี้เหนื่อยแล้วว่ะขอด่านนี้ด่านสุดท้ายได้ไหม ด่านสุดท้ายเราปิดท้ายด้วยเงิน10,000แล้วทุกคนแล้วก็โอ้ยเชี่ยคิง3ตัว <laughs> กูตายกูตายเราคงต้องจัด Ripper ฝั่งละตัวนะแล้วก็ ตัวยิงฟรีนะโอเคมาเริ่มได้ ไหนดูผลงานดูผลงาน ยังไง Ripper กูตัวแรกเป็นไง เฮ้ยฝั่งนี้มันชนะว่ะสวยละ ฝั่งนี้ Ripper
Nope.
Ripper มึงฟันทั้งหมดทำไม Ripper โอ้โห Ripper กูเคียวติดละ
ไม่ไหวแล้ว
ด่านสุดท้ายนี่คือจะให้กูจบดีๆไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยพวกนี้ เอาไงดีวะสงสัยต้องเล่นยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่แล้วว่างานนี้
2 hours later.
แล้วก็เราต้องยื้อให้ฝั่งนู้นมันตีกันก่อนนะ วันนั้นคนที่จะไปล่อความสนใจก็คือเหล่าแวมไพร์ของเรานั่นเองนะนั่นลุมซอยมันลุมซอยมันลุมซอยมัน
ช่วยด้วย
นั่นแหละนั่นแหละลุมซอยนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยลุมซอยมัน สวย โหฝั่งนู้นก็ดูดดื่มเลยว่ะ เฮ้ยได้สู้ได้เนี่ยโอ้คิงคิงเอาไงคิง เอาไง เอาไงคิง โอ้เชื่อเฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกว่ามึงไหวอะ นั่นแหละยิงสวยยิงสวย ยิงสวยเลยยิงสวยเลยนั่นแหละซอยมันซอยมันซอยมันซอยกันแหละซอยกันแหละกระดูกยืนให้มึงอยู่ซอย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 โอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่าแม่ทัพเมื่อกี้มึงยืนโคตรนานเลยให้กระดูกตัวนี้ ยก MVP ให้มันเลยนะเป็นอย่างไรกันบ้างกับการเคลียร์โหมดแคมเปญของผมใน EP ที่ 10นะทุกคนผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกที่ได้รับชมคลิปนี้นะหากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างนี้ได้เลยนะทุกคนผมพร้อมที่จะคุยเล่นเพื่อนทุกคนเลยนะแล้วก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะที่หลังๆไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะว่าหลังๆเนื่องจากมีงานเข้ามาเยอะนะผมก็เลยต้องแบ่งเวลาจัดตารางเวลาอะไรใหม่หมดนะวันนี้ตัวผมBattleFUNต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย